นั่นนั่นเถียงอีกเถียงอีกเถียงอีก นั่นนั่นนั่นเถียงพ่อด้วยเถียงพ่อด้วย ผมไม่มีเพื่อนครับผมไม่มีเพื่อนครับ เมื่อวานเพื่อนมาแกล้งผมครับ ผมออกมาข้างนอกแล้วทำไมไม่มีคนมาหาผมเลยครับ <laughs> เยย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  สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับเราช่องช้างพายดาวมงคล ดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะวันนี้ โอ้โห วันนี้บรรยากาศแจ่มใสนะคะเห็นเดือนเห็นตะวันแล้วนะคะวันนี้ หลังจากที่พายุเข้าหลายวันนะคะ โอ้โห โอ้โหโซซีคาร์ <laughs> คึกใหญ่เลยค่ะวันนี้ โอ้โห เออว่าไงครับ เจอ ทำอะไรครับ โอ้คึกใหญ่เลยค่ะวันนี้หมูดาวเรา นานๆจะได้ออกนอก กรงนะคะ ออกนอกคอกนะคะคอกที่เราล้อมรั้วไว้นะคะ ดูค่ะเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกมานะคะเพราะว่าฝนตกแล้วพื้นที่มันแฉะนะคะก็เลยเอาหมูดาวไว้ในคอกไม่ได้เอาออกมาข้างนอกนะคะ แต่พอนานๆทีเขาได้ออกมาค่ะก็จะประมาณนี้นะคะนี่ โอ้โห เอ้าโซคาดคาด ไอ้ยะ คือดีแท้มือนี่ กินตัวไหนมาครับวันนี้คุณกินตัวไหนมาเยอะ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  คุณกินตัวไหนมาครับคุณทำไมดีแท้คุณดาว นั่นนั่นเถียงอีกเถียงอีกเถียงอีก พอดามีการเถียงอีกเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเถียงอีก นั่นนั่นนั่นเถียงพ่อด้วยเถียงพ่อด้วย เย้ เดี๋ยวค่ะมีอาการเถียงพ่อด้วยนะคะตอนนี้ เย้ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ ผมไม่มีเพื่อนครับผมไม่มีเพื่อนครับ เมื่อวานเพื่อนมาแกล้งผมครับ ผมออกมาข้างนอกแล้วทำไมไม่มีคนมาหาผมเลยครับ <laughs> โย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  เมื่อวานนะคะ ไอ พี่ปีใหม่เอาลูกโป่ง มัดรอบตัวมานะคะ เพื่อจะมาเล่นกับหมูดาว พอดีมาเจอพี่บัวอยู่อยู่กับหมูดาวนะคะ พี่บัวก็กลัวหมูดาวก็กลัวค่ะเมื่อวาน อโย มีเสียงครับเสียงดีเถอะวะ แล้วช้างตัวอื่นเขามีเสียงเหมือนหนูไหมลูกตื่นเช้ามาเขาเงียบกริบ แล้วทำไมหนูทำไมตกมันได้ทุกยี่สิบสี่โอ้โหโอ้โห โอ้โห นักเลงเถอะวะ ให้บังพ่อที่เลนโซอีกแล้วโอ้โหโอ้โห เพื่อนน่ะ โอ้ขาหลัง <laughs> ลื่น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 เตะใครเตะพี่หลงบอกพี่หลง พี่หลงมาเล่นกับน้องเร็ว ดูนะคะพี่หลงนั่งมองนะคะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้อ้วนนะคะ นั่งมองอยู่ไกลๆนะกลัวกลัวลูกหลง กลัวลูกหลง เยอะเยอะผู้ใดเข้าไปตอนนี้ถึงลูกหลงหมดเด้อนี่ กำลังตกมันนี่ เพื่อนอะเถียงเถียงเถียง มีการเถียงพ่อด้วย เมื่อไหร่จะเอากล้วยมาให้ผมกิน ผมอยากจะกินกล้วยแล้วนี่ เยอะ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  ขาสิหักว่าเล่นนี่ยังจังสัน ดาว ลักที่ท้อนนั่นน่ะเดี๋ยวนะคะเราจะให้ไปดูบริเวณโดยรอบที่ไม่เราต้องผูกหมูดาวนะคะเพราะว่าหมูดาวเขาโตแล้วแล้วก็ ช้างบริเวณโดยรอบก็มีแต่ช้างนะคะดูค่ะ ซื้อน้ำมันอะไร นี่นี่นี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็กลัวกลัวเอาเอายามาให้ดาวกินก่อนเร็วมัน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 เปียกไหม โอ้ยเนาะ ย่านลักถอนจะไปดนเด้อ โอ้ดูค่ะ โอ้โหโอ้โห งะโวยวายเถียงดีนัก อือหือ ว่าไงครับ ว่าไงครับ โอ้โห ทำอะไรครับอ้วน โอ้โห ตกมันใหญ่เลยค่ะนี่ หนูดาวตกมัน หนูดาวตกมัน เฮ้ยโยยมีขาหลังด้วยโย
เอาเอาเงินเอาเอากินนมเติมพลังต้องกินนมบ่ บนอาปากบน เออ เอ๊ะใส่สักขวดเลย บนอาปากเลยลุง บนลุง
กินนมค่ะ กินนม กินนม วันละสองขวดนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
พอแล้วครับ
ตรง ว่าหลากับมือเอา
กินนมแล้วก็ตกมันครับ กินนมแล้วผมก็ตกมันสิครับ ยังไม่อิ่มนะคะ ยังไม่อิ่ม แต่ว่าเราก็ให้กินเยอะไม่ได้นะคะ กลัวเขาปรับสภาพท้องไม่ได้ ไหนจะผลไม้ ไหนจะแตงกวา ไหนจะกล้วยนะคะ แล้วก็หญ้าอีก ก็ต้องให้เขากินมาเลย อย่างละนิดละหน่อยนะคะ วันหนึ่งวันหนึ่งก็หลายๆอย่าง โอ้โหโอ้โห โอ้ กินนมแล้วก็ตกมันครับ พ่อเราได้กับเขาไหมต้นสับปะรดไปถามดูสิ สับปะรดเราหมดแล้วไปถามดูดิ โอ้โห โอ้โห ตกมันครับผมตกมันครับ อือหือ กลัวกลัวหมูดาวเนี่ยค่ะ ดึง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 หลักตัวนี้นะคะ ที่ที่ผูกหมูดาวไว้เนี่ยค่ะ กลัวดึงถอนแล้วก็วิ่งไปหาช้างตัวอื่นนะคะ ช้างงาเขานะคะ อันตรายมากนะคะ นี่เราต้อง save หมูดาวนะคะนี่ คือเราหนีจากหมูดาวไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ ถ้าผูกตรงนี้นะคะ โอ้โห โอ้โห ขาหลังครับ ขาหลังก็มาครับ ขาหลังครับ โอ้โห ใครเข้ามาตอนนี้โดนหมดนะครับ นี่ ลูกหลงครับ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้มีช้างตกมันนะคะกำลังคุ้มข้างนะคะ ช้างเด็กนะคะ อายุสองปีหนึ่งเดือนนะคะ ตอนนี้ โอ้ย โอ้ย ตั้ม กำลังตกมันหนักเลยค่ะ ตอนนี้ <laughs> ระดับเอช้างประมาณนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขอลูกดอกนะคะนี่ แค่มาช่วยกันจับก็พอค่ะ หรือว่าเอากล้วยนะคะ ใครมีกล้วยก็เอากล้วยมา มาให้หมูดาวกินก็จะจับได้นะคะ ตอนนี้ <laughs> อือหือ โอ้โห น่ะ ทำไม ฮะ ลองหาแม่ลีบอกแม่ลีกลับบ้านแล้วครับ ไม่มีใครเอาใจหนูแล้วครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ ไม่สมมาพาควรในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ